เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กันแบบตามหาตัวอักษรสุดน่ารัก Alphabet Lore Morph ครับผมเย้วู้ฮู้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราหาครบหมดแล้วนะครับยี่สิบหกตัวอัปเดตใหม่ <laughs> หากันจนตาเหลือกไปครับทุกคนเออเดี๋ยวเราไม่ได้เข้ามาในแบบนี้นานมากครับผมอัปเดตมันขนาดนี้แล้วล่ะครับทุกคนดูดินี่ใช่หรือเปล่าใช่ Rainbow Friends จี แล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะพวกนี้กดได้ไหมครับอ๋อพวกนี้ต้องซื้อครับผมเป็นแพ็กเกจสุด exclusive ห้าร้อย Robux ตัวละครแปลงร่างสุดเท่ F Rainbow มาดูตรงกองไฟตรงนี้มีไหมครับไม่มีเอ้ยนี่คือช่วงเทศกาลฮาโลวีนครับทุกคนดูสิโรงเรียนจัดกิจกรรมฮาโลวีนน่ารักจริงๆมาดูในห้องนี้ก่อนเลยแดงๆนี่ใช่เลยเนี่ยนี่ก็คือ A แต่ว่าเป็น A เล็กนะครับทุกคนอีกหนึ่งตัว B แหมเพื่อนๆเขากลับบ้านกันหมดแล้วสองคนนี้ตั้งใจเรียนจริงๆนะครับผมสงสัยยังจดไม่หมดใช่ไหมหลังห้องมีอีกหนึ่งตัวนี่ก็คือ N ครับผม N เปียโนน่ารักมากมาที่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนเห็นแวบๆเก้าอี้ครูตรงเนี้ยใช่ปะไม่ใช่เฮ้ยแล้วนี่คลิกได้คลิกได้แสดงว่าจะต้อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคลิกเพื่อต่อที่ห้องสมุดครับทุกคนเจอแล้วนี่ไงนี่คือเฮดล่างโกดนะครับผมนี่ดูดิกำลังโกดอยู่เลยอีกหนึ่งตัวครับผมเฮ้ยน่ารักอ่ะเจ้าบูบู Rainbow Friends นะครับผมแต่ว่าเป็นร่างเจ้า F ครับทุกคนดูดิไหนขอลอง morph ดูหน่อยนะครับแปลงร่างเย่ต้องกดอีกหนึ่งทีมาให้งับหัวซะดีๆงำงำงำ <laughs> น่ารักอ่ะเอ้าเจ้งหนึ่งตัวนี่ใครเนี่ยนี่ซีเราเก็บกันไปแล้วนะครับผมอ๋อผมลืมไปว่าแบบนี้เนี่ยตัวไหนที่เก็บไปแล้วมันจะยังไม่หายนะครับมาดูในห้องน้ำดูสิมีใครขี้อยู่แถวนี้ไหมครับไม่มีฉันคือ F F เจออีกหนึ่งตัวนี่ก็คือ V ต่อด้วย T ครับผมอ๋อ T เราเก็บไปแล้วแหมลืมอีกแล้ว <laughs> หลายตัวเลยอ่ะผมอยากให้เขาปรับตรงที่ว่าตัวไหนเก็บไปแล้วให้มันหายไปเลยครับไม่ต้องอยู่ในแมปครับผมหมายถึงว่าเฉพาะหน้าจอของเรานะนี่ก็คือ Angry J ครับผมตามด้วย Huggy W ครั้งก่อนตอนที่เราเข้ามาเหมือนรถบัสจะเป็นสีเหลืองป่ะหรือผมจำผิดอะรอบนี้เป็นสีแดงเจออีกหนึ่งตัวเอา เอ็ดเก็บไปแล้วนี่ว่ะโอ้ยให้ตายเหอะเลยไม่รู้เลยว่าตัวไหนเราเก็บไปแล้วบ้างนะครับผมจะต้องกดดูตรงนี้เอานะครับแหมแป๊บเดียวสามสิบห้าตัวแล้วครับขาดอีกห้าสิบกว่าตัวเองทุกคนนี่แอบเนียนเลย <laughs> นี่คือตัวอะไรอ่ะบนต้นไม้บนต้นไม้ตรงนี้นี่ใช่ไหมนี่เราเก็บไปแล้วนี่คือ E แต่ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บชัวร์ข้างคอนเทนเนอร์ครับผม Angry N ครับทุกคนผมคิดว่า part นี้เราไม่น่าจะหากันครบนะครับห้าสิบกว่าตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะมีต่อ part สามครับนี่ยังไม่ได้เก็บชัวร์ข้างเพื่อนยืนอยู่นี้นี่คือ Q เย้ ตาม X ไปครับผมเหมือน X เขาจะรู้ด้านบนนี่ไงนี่คือ J เย้ ตาม X ไป <laughs> X X รอด้วยไปไหนแล้วอ่ะตรงนี้เราเก็บกันไปแล้วผมจำได้ part ที่แล้วเจ้า K เนี่ยแต่ตรงนี้ยังครับมงกุฎนี่คือบูเค น่ารักอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะอะไรที่เป็น Blue Friend Rainbow Friend มาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> น่ารักดีครับผมแล้วดูดิทุกคนมีน้องพีมาแอบอยู่นี้ด้วยแหมพีร่างเด็กนะครับผมน่ารักมากครับผมจำได้ว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับผมว่ามีร่างแปลงร่างที่ถูกอัปเดตเข้ามาครับไหนขอดูหน่อยสิร่างแปลงร่างเหรอตัวไหนเอ่ยเฮ้เดี๋ยวมอมมี่ <laughs> มอมมี่วีน่ารักมากแองกี้เคอีกหนึ่งตัวครับผมสุดขอบ map ตรงนี้เลยครับทุกคนผมว่าผมเจอคุณแม่วีแล้วแหละใช่ไหมใช่ดิมอมมี่วีครับผมหาง่ายอยู่นะแบบนี้หาไม่ยากครับผมยูเก็บไปแล้วแต่ว่าด้านบนตรงนี้ยังไม่ได้เก็บครับผมแองกี้โอหัวฟักทองตรงนี้แหละใช่ไหมฟักทองไม่ใช่ครับผมเป็นเอฟเฟกต์ประดับ map เฉยๆนะครับแต่นี่ใช่แน่นอน M เล็กครับอยู่ข้างเต็นท์ตรงนี้เลยครับผมเก็บมา ฟันมีซีกเดียวด้วยน่ารักมากฟันหลอด้านในมีไหมด้านในอันนี้เก็บไปยังอันนี้เก็บไปแล้วครับผมวีแอบอยู่หลังฟักทองตรงนี้อีกหนึ่งครับผมนี่ก็คือไอครับตรงนี้นะสุดขอบ map เลยครับเข้ามาดูในบ้านตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่โอ้เรายังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในปราสาทเจ้าเอฟกันบ้างนะครับผมแต่ก่อนเข้าไปนี่เลยเห็นด้านขวาครับนี่คือใครนี่คือแองกี้เอฟครับผมแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับเจ้าอีไปดูกันสิว่าด้านในมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมมีกล่องเพิ่มมาเหรอหรือว่าหรือว่ากล่องมันเพิ่มมาอยู่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหไปมั่วเลยเรามาตรงนี้ครับผมนี่ก็คือดีถูกจับมัดอยู่ครับกับเจ้าอีใช่ไหมอีหรือเปล่าใช่ดิเอออีพอกลับหัวแล้ว <laughs> งงตาลายครับนี่คืออะไรอ่ะขาวขาวใช่ป่ะใช่อะไรอ่ะเก็บมาก่อนนี่คือฉลามทีอุ้ยเจ้าทีมันน่ารักมันเท่อะมันเหมือนฉลามหัวค้อนครับผมขอดูหน่อยนะแปลงร่างเป็นทีนี่อย่างเท่เลยชัดเลยมีหางด้วยน้องหลามฉลามนะชอบงับคนส่วนผมก็โอ้ยเจออีกหนึ่งแล้วครับนี่ก็คือแองกี้เอ็กครับผมตรงนี้แองกี้เอฟเราเก็บไปแล้วมันไปโผล่ด้านนอก map นะครับเดี๋ยววิ่งดูด้านในให้ทั่วก่อนนะครับทุกคนดูรอบๆเผื่อจะมีอีกเจอแล้วนี่คือเจ้าหน้าที่เค เฮ้ยเคร่างอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแปลงร่างดูหน่อยสิอยู่ในเอ่ยนี่ไง อ๋อใส่แว่นผมก็เห็นแบบเอ๊ะมันเหมือนสัตว์ประหลาดที่ไหนได้เป็น K ใส่แว่นนะครับผมเท่ดีครับร่างนี้ทุกคนยังจำจุดที่เจ้า X อยู่ได้ใช่ไหมครับผมในถ้ำของเจ้า F นะครับด้านหลังเจ้า X ตรงนี้มันมีพิบบี้อยู่ครับผมนี่ก็คือบูกิชเอพีบี <laughs> รวมร่างมั่วตัวไปหมดเลยรวมทุกเรื่องเลยมั้งเนี่ยน่ารักครับคุณผู้ชมครับครั้งแรกที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยเราไต่เชือกขึ้นไปดูด้านบนนะครับทุกคนแต่ครั้งนี้มีให้ไต่ลงไปด้านล่างครับผมไม่ไต่ผมกระโดดเลยได้ไหมกระโดดเลยเออถึงพื้นเร็วดีครับผมนี่ใครเอ่ยเอาไม่ใช่ก้อนดินเฉยๆครับถ้าทุกคนเห็นผมวิ่งแหลกๆไม่ต้องตกใจนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ผมออก โอ บี เอส แล้วเข้าใหม่ครับผมมันก็เลยแหลกแบบนี้มันจะต้องรีสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผมลืมไปไม่เป็นไรแล้วประเด็นคือให้เราลงมาแต่ไม่มีสักตัวครับผมหรือผมหาไม่ทั่วยังไงเนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมครับใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับเรากลับขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราจะลองไต่เชือกขึ้นไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งครับ มีไหมเอ่ยมีดินี่ไงเจอแล้วแองเจอเอโอ้โหนางฟ้าเออย่างน่ารักหวัดดีเจ้าบูเอฟน่ารักนะเราเอ้านี่มีครับนี่คืออะไรอ่ะนี่คือเจ้า F ครับผมแต่ว่าเป็น F ตัวเล็กครับผมร่างเด็กแล้วตรงนี้เข้ามาดูซิมีหรือเปล่าเราเคยเข้ามาแล้วนะครับในครั้งที่แล้วแต่ว่าเผื่อจะมีมาดูครั้งนี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงมีจริงด้วยครับผมนี่ก็คือ Y ครับทุกคน Y ร่างเด็กนะครับ ซูมหน้าจอออกกว้างๆจะได้เห็นชัดๆนี่ไงอัปเดตใหม่มันจะต้องมีอยู่แล้วครับผมแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนกลับลงล่างก่อนตรงนี้ตรงนี้มีครับนี่คือใครเอ่ยขอเก็บหน่อยนะนี่คือ E เล็กครับผมตอนนี้เราได้ทั้ง E เล็กและ E ใหญ่ครบแล้วนะครับขึ้นมาดูด้านบนครับค่อยๆกระโดดมาบนยอดปราสาทของเจ้า F มีที่ให้ออบบี้นะครับเราจะต้องขึ้นไปดูให้แน่ใจว่ามีตัวนี่เจอแล้วนี่ก็คือเจ้าเซนั่นเองครับผมเฮ้ยบริเวณด้านขวาของปราสาทเจ้า F ครับมียูอยู่ทุกคนอยู่ร่างเด็กนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตรงจรวดกันบ้างนะครับผมเหมือนผมจะเห็นด้านบนจรวดอันหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าใช่ไหมใช่หรือเปล่าแต่ว่าด้านล่างตรงนี้เราเก็บไปแล้วเจ้า R ด้านบนนี่ไงจริงด้วยเจ้า H ครับผมผมยังว่าอยู่ตูดจรวดมันแปลกๆ ครั้งก่อนขึ้นมาไม่มีครั้งนี้มีแล้วตีเก็บมาครับผมบริเวณกลางคอนเทนเนอร์ตรงนี้เลยครับทุกคนใกล้ๆจรวดนะ This is Halloween This is Halloween มาคอนเทนเนอร์ตรงนี้บ้างครับไม่มีเลยตรงนี้ขึ้นไปดูด้านบนหน่อยสินี่ไงเจอแล้วมงกุฎแบบนี้เจ้าบูอีกแล้วเอาไม่ใช่นี่คือ K King King K map ก็ดูเท่าเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวอักษรที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมเยอะกว่าเดิมและนี่ก็คือ H ตัวน้อยอยู่บริเวณหลังกระบะตรงนี้เลยครับเราจะต้องดูคำใบ้แล้วแหละทุกคนผมคิดว่าเริ่มหายากแล้วนะครับผม เฮ้ยแมปนี้มันไม่มีคำใบ้เหรอเดี๋ยวนะคำใบ้มีไหมป้าย morph teleport นี่ไงหลังโรงเรียนเจ้าจีไปหลังโรงเรียนกันครับถ้าหลังกว่านี้อีกก็คือตกแมปแล้วนะครับทุกคนครับมันสุดแล้วว่าผมไม่เจออ่ะหรือว่าเขาหมายถึงอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่าหลังโรงเรียนอยู่ในห้องตรงนี้ไหม นี่คือ J เก็บไปแล้วและนี่ก็คือ W เก็บไปแล้วครับผมมันไม่มีแล้วนะ เจอแล้วนี่ไงทุกคนหลังโรงเรียนจริงๆด้วยครับผมบริเวณตรงนี้นะครับด้านซ้ายครับคำใบ้บอกว่าดีเล็กกำลังขี้อยู่ในห้องน้ำครับผมประเด็นคือห้องน้ำไหนนี่สิห้องน้ำโรงเรียนแหละมีที่เดียวมาเริ่มจากสีชมพูตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับผมเจอแล้วนี่ไง <laughs> ทำธุระเสร็จแล้วเหรอกำลังล้างมืออยู่เลยในสวนสาธารณะครับผมเจ้า N เล็กอีกหนึ่งตัวเราวิ่งผ่านกันไม่ได้ยังไงเนี่ย K เล็กข้างโรงเรียนครับผมทุกคนบริเวณด้านขวาครับ มานี่เลยเจ้า S เล็กอยู่บนต้นไม้ครับผมหน้าปราสาทเจ้า F ครับตรงนี้นะข้างจรวดอะคำใบ้บอกอยู่ในถ้ำครับผมเจ้า R เล็กครับทุกคนมาผมจะหาจนกว่าจะเจอครับและนี่คือใครเอ้ยนี่คือ Devil A ไม่ได้ตั้งใจมาหาตัวนี้จะมาหา R แต่ได้ Devil A เฉยก็ดีเหมือนกันครับผมนี่ไงมันอยู่ในซอกตรงนี้ครับผมเราพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงเจ้า R ครับผม R เล็กมาอยู่นี้เลยนะตรงข้ามกับ Devil A ครับเจออีกหนึ่งแล้วหน้าตาแบบนี้ไม่ผิดแน่นอนนี่ก็คือ T เล็กครับผมทำไมตรงนี้บอกเสื้อเนี่ยเสื้ออะไร <laughs> เสื้ออะไรอันนี้เราเก็บไปแล้วนะครับผมเจ้า L โรงเรียนด้านนอกผมพลาดจุดไหนไปครับคำใบ้ก็บอกว่าอยู่โรงเรียนด้านนอกเฮ้ยเพื่อนเท่ F Spider เราเก็บไปยังน่าจะเก็บไปแล้วนะครับผมนี่เจอแล้วทุกคนตัวนี้ยังไม่ได้เก็บแน่นอนครับผมนี่ก็คือ W เล็กครับผมผมว่าเราเดินเช็คด้านรอบให้หมดก่อนเลยดีกว่าค่อยไปหาตรงอื่นครับผมโอเคตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับเจอแล้วเว้ย X เล็กครับผมล่าง baby อยู่ตรงนี้นี่เองครับหน้าปราสาทเจ้า F นะครับผมตอนนี้เราเก็บไปแล้วเจ็ดสิบห้าตัวอีกสิบตัวเท่านั้นทุกคนต่อเลยนะครับจุดเกิดครับผมพลาดไปได้ยังไงตรงซุ้มนี้ครับนี่ก็คือแองกี้เอ็มครับผมนี่เก็บไปยังอ่ะก็เขียวตรงนี้นี่เก็บไปแล้วครับเราพลาดไปอีกหนึ่งจุดตั้งแต่แรกเลยครับผมนี่มันอยู่ใกล้กันนี่ก็คือเจ้าเอสโกดครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวครับผมจะต้องหาก่อนนะคำใบ้ก็บอกว่าอยู่แถวๆภูเขานี่แหละครับแกอยู่ไหนแสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าพีนี่ไงเห็นแล้วเจ้าแองกี้พีครับผมอยู่ตรงนี้ครับ เราขาดเจ้าบูครับผมบูจีกับบูอีตอนนี้ที่ผมกำลังหาอยู่นะครับในถ้ำเขาบอกว่าอยู่ในถ้ำครับทุกคนลองเข้ามาดูตรงนี้ดิแต่ว่าตรงนี้เรานี่ไงเจอแล้วกำลังจะบอกว่าเราเข้ามาแล้วแต่ดูไม่ทั่วครับผมได้มาแล้วครับเจ้าบูจีขาดบูอีไม่ผิดแน่มงกุฎแบบนี้มีตัวเดียวโดราเอมอนครับผมโดราเอมอนมันป้าพี่สิครับบูอีครับทุกคนครับกลับมาที่ห้องน้ำโรงเรียนแองกี้จีครับทุกคนครับนี่กำลังขี้อยู่เลยขอโทษนะครับพี่ <laughs> ดูเหมือนว่าพี่จะโกรธเรามากนะครับผมเอ้ยทุกคนใช่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือเอ้าไม่ใช่ตอนแรกคิดว่าใช่ครับผมเรายังไม่ได้ Spider F เลยนะครับตอนนี้เราเก็บไปได้แปดสิบเอ็ดตัวขาดอีกแค่สี่ตัวเท่านั้นตัวถัดมานั่นก็คือ พู L ดูคำใบ้แป๊บอะไรอยู่ในสวนสาธารณะครับผมหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นม้านั่งเก้าอี้แต่ความจริงแล้วมันคือขี้นี่มันมีขี้อยู่ด้านใต้ครับ <laughs> พู L ไหนผมชอบตัวนี้ <laughs> ยังปั่นเลยฉันคือขี้เอลขี้เอาขี้ไปแปะแพ้เชื้อนี่แน่เบคอนโดนไปแล้วหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวจะหนีไปไหนหนีขี้ไม่พ้นหรอกนี่แน่มงกุฎตรงนี้เราเก็บกันไปยังอ่ะเหมือนจะยังนะครับทุกคนใช่ไหมใช่ดิบูไอครับผมยังไม่ได้เก็บเลยขอบคุณมากเบคอน thank you หลายๆสีเลื่อยครับผมอยู่ตรงนี้ครับทุกคนโคตรเท่เราเหลือตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดแล้วนั่นก็คือ Spider F ครับเป็นระดับ Legendary ด้วยโอเค let's go ที่ใดมีเยื่อใยที่นั่นจะต้องมีใจไม่ใช่ครับผมมี Spider F นี่ในบ้านตรงนี้มาเร็วเบคอนกระโดดเก็บเลยนี่นี่ เอาเลยครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกเราเรามาชุมนุมไม่ใช่แล้วเราได้ทำการหาครบแล้วนะครับผมเย่ทั้งแปดสิบห้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราค่อยกันมาเจอใน part ถัดไปนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะหาไม่ครบนะปรากฏว่าหาไปหามาแล้วเพลินนะครับผมสามชั่วโมงกว่าไม่ครบให้มันรู้ไปครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้รับแอดหน่อยครับเพื่อนเต็มมาดิครับ